ค่ะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นตัว iPad Pro 11 นิ้วนะคะ ปีล่าสุดเลยนะคะ อันนี้จะทดสอบกล้องนะคะ อันนี้เป็นการซูม นี่ อันนี้ความละเอียดความชัดนะคะ เป็น 4K นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ ที่ถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ ภาพสวยมาก ถ้า ถ่าย ตัวอาคาร พวกตึกสูงๆในตัวเมืองก็จะสวยอยู่นะคะ นี่คือเด็กน้อยน่ารัก ชื่อน้องต้นกล้า มีหันมามองด้วย โอเคนะคะ นี่ก็ คือกล้องมัน ชัดนะ แล้วเวลาเราเดินเนี่ย มันจะไม่สั่นเลย ตัวกล้องจะไม่สั่นเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ